สวัสดีในช่วงของตอนบ่ายนะครับ วันนี้ก็จะมาให้อาหารเจ้าแฮปปี้ของพี่นะครับ ก็มีน้องได้ทักมาถามพี่ในส่วนของ ราคานกแก้ว เลิฟเบิร์ดนะ เห็นว่าอยากจะเลี้ยงเลิฟเบิร์ดเพราะว่าพรุ่งนี้เห็นว่าจะไปตลาดจตุจักรในส่วนของวันเสาร์จริงๆอ่ะอยากจะแนะนำเลยนะครับว่าถ้าไปในส่วนของวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ถ้าเป็นวันหยุดของจะเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ร้านก็จะเปิดเยอะแยะมากมายกว่าวันธรรมดานั่นเอง ทั้งนี้ในส่วนของตัวโตตามที่น้องเห็นน่ะตามที่พี่ไปเห็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะตัวโตสีพี่ขอเรียก normal ก็ได้นะครับ เพราะว่าพวกสีธรรมดาหรือ สีเขียว สีเขียวสีฟ้า พวกสีม่วงนี้จะไว้ปากไม่ว่าจะเป็นสีส้มเหลืองหรือสีรวงข้าวหรือในส่วนของสีแดงที่พี่ไปเห็นยังเห็นอยู่ที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะเลี้ยงเชื่องเชื่องอ่ะที่น้องถามว่าในส่วนของตัวโตจะเชื่องไหมเอามาขีบปีก ตัวโตเอามาขีบปีกอ่ะไม่เชื่องนะ ไม่เชื่องไม่เชื่องเลยนะครับ เพราะว่าเขาโตไม่รู้เขาโตมาในส่วนของการเพาะพันธุ์ที่แบบไม่ได้คุกคีกับคนจนเกินไปอ่ะถ้าเรามาขีบปีกเลี้ยงอย่างที่วิดีโอที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ เขาอาจจะจิกกัดเราเลือดออกเชื่องสุดให้ยืนขึ้นบนมือนะครับ แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงลูกป้อนเนี่ยดังวิดีโอที่ทุกคนเห็นนี้แล้วก็ป้อนอาหารลูกป้อนต่างๆ อย่างที่พี่กำลังชงให้กับเจ้าแฮปปี้อ่ะยังไงนกของเราก็เชื่องอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ตอนเด็กหรือตอนโตนี้เขาได้กินอาหารลูกป้อนกับเราเนี่ยเห็นไหมตามที่พี่ชงให้ทุกคนเห็นแล้วก็จะเป็นเจ้าแฮปปี้ที่บินอยู่ข้างหลังพี่อ่ะ คือเขารู้ว่าเราเป็นคนให้อาหาร เขารู้ว่าเราเป็นเพื่อนเป็นคู่ที่แบบเขาจะอยู่กับเราหมายถึงว่าการที่แบบไซส์ไซส์ขนหรือได้รับอาหารจากเราในส่วนแบ่งนี้เขาก็จะเชื่องหรือเราสามารถที่จะจับเขาได้โดยที่เขาจะไม่กัดเราแต่ว่าทั้งนี้ถ้าเป็นในส่วนของนกเล็กหรือพวกเลิฟเบิร์ดน่ะ เขาว่าเขามีจิกกัดไหมจริงๆอ่ะในส่วนของนิสัยของเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นนกที่ขี้หงุดหงิดไวนะหมายถึงว่าบางทีอยากจะอ้อนก็คืออ้อนหมายถึงอยากจะ เวลาเขาไม่ให้จับก็คือไม่ให้จับนะครับสำหรับเลิฟเบิร์ด ประเด็นคือราคาโอ้พี่เลยมาเลย ประเด็นคือราคาลูกป้อนอ่ะก็อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยบาทนะครับไม่แพงนะสำหรับนกขนาดเล็กถ้าซื้อลูกป้อนมาแล้วพี่อยากจะแนะนำในการป้อนนี้ถามผู้เพาะเลี้ยงนะว่าป้อนกี่เวลาหรือป้อนอ่าเช้าเย็นได้ไหมถ้าน้องจะป้อนเช้าเย็นตอนเที่ยงน้องไม่มีเวลาก็สามารถใช้เป็นพวกที่แบบขนคุมไปแล้วแต่ว่าขนคุมไปแล้ว น่ากลัวอยู่นะในการฝึกถ้าเราฝึกไม่มากพอเขาก็ไม่เชื่องนะครับแต่นี่ถ้าเราเอามาไซส์ที่เห็นอยู่นี่เป็นไซส์ขนหนามขนพายเลี้ยงขึ้นมายังไงก็เชื่องขึ้นมากินบนมือเราและเลิฟเบิร์ดปล่อยบินอิสระได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ทางนี้ในการปล่อยบินอิสระที่พี่ไปเห็นจะเป็นการบินกับกลุ่มนะถึงจะไม่หายถ้าเราปล่อยแบบนี้เขาเจอนกพิราบเจอนกกระจิบเดี๋ยวเขาก็บินหายไปนะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าเราเอามาตอนเด็กเราก็ต้องป้อนอาหารแบบนี้นะครับนั่นแหละถ้าไปเสาร์อาทิตย์ก็ถือว่า โอเคอยู่ของเยอะแล้วก็ให้เราได้เลือกซื้อค่อนข้างที่จะหลากหลายทั้งนี้ในส่วนของราคาอย่างที่บอกไปว่าไม่สำคัญนะสำคัญที่เราไปดูร้านนั้นถามว่ามีแนะนำไหมจริงๆไม่อยากแนะนำอยากให้ไปเดินดูทุกร้านเลยนะครับเพราะว่าทุกร้านก็มีลูกป้อนค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆแต่ทางนี้ก็ อ่าขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ ก็ต้องมีเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีน้ำมูกเป็นธรรมดาแต่ทางนี้การที่เราไปเลือกซื้อก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเราก็ไม่อยากได้ลูกนกที่ป่วยนะเราก็ต้องเลือกดูดีๆนะครับถ้าเลือกไม่เป็นก็ให้พี่เขาเลือกให้แต่ทางนี้ถ้าแบบผู้ขายหรืออะไรจะป้ายยาเราว่าไม่เสียงดังหรือไม่อะไรอ่ะจริงๆอ่ะเลิฟเบิร์ดเสียงดังมากๆเลยนะ มากแบบมากแล้วก็บ่อยด้วยนะครับตามที่พี่เห็นถามว่าพี่เคยเลี้ยงไหมพี่เคยเลี้ยงมาตั้งแต่เริ่มเลี้ยงนกมาพี่เคยเลี้ยงมาสี่ตัวนะครับ เขาร้องโอ้ร้องเสียงดังนะดังกว่านกกระจิบอีกอ่านกแก้วเลิฟเบิร์ดถามจิกกัดเจ็บด้วยนะครับอ่าเขาจะมีขอบตาและไม่ขอบตาแต่ที่จตลาดจตุจักรนี้ตามที่พี่ไปเห็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่สี่ร้อยบาทนะมีขอบตาทุกตัวนะครับไม่มีขอบตาก็คือวงตาสีขาวเขาจะไม่มีนะครับจะเป็นลูกตาดำเลยตามที่ทุกคนเห็นนี้เดี๋ยวพี่เอาแฮปปี้มาให้ดู นี่ เนี่ยถ้าไม่มีขอบตาคือบนหัวเขาก็จะเป็นลูกตาแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เห็นไหม แต่แฮปปี้ของพี่อ่ะอาจจะเห็นได้ชัดนะว่าเขาหัวใหญ่เขาเป็นนกขนาดใหญ่เราสามารถดูอ่าสรีระหรือร่างกายของเขาได้ชัดเจนกว่าพวกนกเล็กถามว่านกเล็กเขาป่วยง่ายไหม อืมการที่นกเล็กป่วยนี้ถ้าเขาได้แสดงอาการออกมาคือเขาเป็นหนักแล้วนะเพราะว่านกทุกตัวเขาค่อนข้างที่จะเก็บอาการเก็บอาการอ่าอาการในส่วนของการเจ็บป่วยของเขาอ่ะถ้ายังไม่แสดงออกก็คือยังเป็นเบาแต่ถ้านกแสดงออกอ่ะถือว่านกตัวนั้นน่ะจะไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่านกเขาเก็บอาการดีมากๆเลยถ้าคนเลี้ยงนกอ่ะจะรู้ดีว่าถ้านกป่วยหรือนกผิดแปลกไปอ่ะจะสังเกตได้เลยนะแต่ทั้งนี้ไม่ใช่ว่ามือใหม่ก็สังเกตไม่ได้นะครับคือเราจะสังเกตพฤติกรรมการเป็นอยู่ของเขาคือเราอยู่กับเขาทุกวันน่ะถ้าเขาผิดแปลกไปหรือเดินเขย่งหรือในส่วนของปีกอ่ะเราจะรู้ได้ทันทีเลยนะแต่ตัดพวกน้ำมูกพวกตาแดงอะไรออกจริงว่าเราสามารถเห็นด้วยได้ตาเปล่าด้วยนะครับแล้วก็นกจะมีอาการจามแต่ทั้งนี้ถ้าป่วยแบบเป็นพวกติดเชื้อไปแล้วอ่ะนกเขาจะซึมซึมไม่กินอาหารแล้วก็อ๋อในเรื่องของอาหารพี่อยากจะฝากไว้ อย่างชัดเจนนะส่วนมากพี่จะเจอในส่วนของนกเล็กซะส่วนใหญ่นะครับอาหารไม่ย่อยและทำให้ลูกนกตายโดยที่ถามว่าทำไมถึงอาหารไม่ย่อย พวกนกแก้วขนาดเล็กนี้ถ้าเอามาไซส์เล็กอ่ะต้องกกไฟนะครับปกกกไฟเป็นระยะไม่ใช่ทั้งวันนะเพราะว่าทั้งวันไม่ได้เดี๋ยวอากาศชื้นอาหารไม่ย่อยเราจะดูได้ง่ายๆก็คือใต้กระเพาะตรงนี้เขาจะเป็นก้อนนะนกเล็กอ่ะจะสัมผัสได้ง่ายเพราะว่าเขามีเนื้อมีหนังแล้วก็ขนที่คุมอ่ะนิดเดียวเราแตะดูเราก็รู้เลยว่าอาหารไม่ย่อยแต่ถ้าอาหารย่อยจะเป็นแบบนี้จะไม่มีอาหารเลยนะครับเห็นไหมเราแตะมันจะเว้าลงไปแบบนี้ตามมือที่พี่จิ้มแต่ถ้าเขากินมันก็จะตุงนะครับทุกคนแต่อันนี้นี่แหละที่พี่จะให้ทุกคนดูทุกคนจะได้เห็นชัดเจนเพราะว่าเขาตัวใหญ่นะครับเห็นไหมเนี่ยเราสามารถดูได้อย่างนี้เลยแต่ในการเลือกซื้อที่จะไปพรุ่งนี้ก็ถ้าเจอพี่พี่จะไปตลาดจตุจักรเหมือนกันนะครับพรุ่งนี้ถ้าเจอพี่ทักทายได้หรือให้พี่เลือกซื้อให้ได้แน่นอนไม่มีปัญหานะครับพี่จะไปในช่วงของตอนเช้านะเพราะว่าตอนเช้าค่อนข้างที่จะเดินง่ายแดดไม่ร้อนนะครับพอเราไปแบบช่วงบ่ายแดดร้อนแถมที่จอดก็ไม่ค่อยมีนะทุกคนโอเคไอ้แฮปปี้แฮปปี้ไปอยู่นู่นก่อนเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูอาหารเดี๋ยวพี่เอาแฮปปี้ไว้ก่อนเห็นไหมทุกคนแฮปปี้ไม่ยอมนะครับแฮปปี้จับเจ็บมากเลยไปเลยแฮปปี้เร็ว ไปเร็ว เห็นไหมทุกคนนู่นพี่ต้องเอาขึ้นไปไว้บนกรงก่อนนะครับว่าพี่จะให้ดูในส่วนของชงอาหารชงอาหารถ้าเป็นเราไปรับมาแรกๆนะเราจะมาพูดถึงดีกว่าพูดถึงถ้าเราไปรับนกมาแรกๆห้ามป้อนอาหารเข้มข้นเหมือนพี่นะทุกคนยังให้หยดได้เพราะว่าถ้านกอ่าเพิ่งย้ายมาในการเคลื่อนย้ายหรือออกจากเพื่อนไม่ได้ยินเสียงเพื่อนน่ะเขาจะอ่าเขาจะอืมค่อนข้างที่จะเครียดหรือในการปรับเปลี่ยนผู้เลี้ยงหรือในการป้อนอะไรเขาไม่คุ้นหรืออาหารน่ะเราก็ต้องชงจืดจางไว้ก่อนเพราะว่าการที่เราชงจืดจางหรือมีน้ำที่เยอะกว่าอาหารจะทำให้เขาย่อยง่ายแล้วก็ถ้าเรารู้ว่าตัวของเราอ่ะย่อยง่ายเราก็เพิ่มความเข้มข้นได้เพราะว่ากระเพาะแรกกระเพาะแรกเรายังรู้ว่าเวลาเขาอึมาเขาอยู่ที่ร้านเขากินอะไรหรือเป็นยังไงเราก็ค่อยป้อนต่อได้นะครับทุกคนแต่ทางนี้นั่นแหละถ้าไม่ย่อยไม่ดีหรืออะไรเราก็อย่าเพิ่งให้น้ำกินนะครับบางคนอ่ะอาจจะบอกว่าลูกป้อนลูกป้อนไซส์ประมาณนี้ เขากินอาหารไปแล้ว กังวลจังเลยว่าเขาจะกินน้ำไหมจริงๆอ่ะน้ำก็เป็นส่วนหนึ่งของอาหารลูกป้อนของเราอยู่แล้วนะทุกคนเห็นไหมไม่จำเป็นต้องให้กินน้ำแฮปปี้พี่อ่ะ เวลาพี่ให้แทะกินเองพี่ถึงให้เขากินน้ำนะครับแต่ถ้าให้อาหารลูกป้อนน่ะจะไม่ได้ให้กินเพราะว่าน้ำก็มาจากอาหารลูกป้อนนะครับ เราจะตรวจดูได้ที่อือถ้าอือมีน้ำเยอะเราก็ควรปรับเปลี่ยนชงให้เข้มข้นขึ้นมาอีกมาอีกแต่ว่าถ้าเป็นแบบเหนียวหนึบเป็นก้อนน่ะไม่เอาอ่าให้ละเอียดเลยนะครับทางนี้ก็นั่นแหละความเข้มข้นหรือปริมาณถ้าเลี้ยง สองถึงสาม วันเราจะกะได้เองนะครับพี่ก็ฝากไว้ด้วยนะในระบบย่อยอาหาร ถ้ายังเลี้ยง อ่า เลี้ยงนกโตแล้วจะมารับลูกป้อนอ่ะ ให้เลี้ยงแยกก่อนนะครับ ประมาณสัก สี่ถึงห้า วันค่อยให้เขาเล่นด้วยกัน นกแก้วเลิฟเบิร์ดเขาเลี้ยงง่าย ทนกับสภาพอากาศเราได้ค่อนข้างดี แต่พี่ห่วงอย่างเดียวคือเขาจะป่วย ถ้าป่วยแล้วก็ต้องไปหาหมอเลยนะครับ อย่ากกไฟนะ กกไฟไม่ได้ช่วยอะไรนะ แค่ให้ช่วยอบอุ่น หมายถึงว่าถ้ากกเราเขารู้ว่าเรารู้ว่าเขาติดเชื้อในกระเพาะพักอาหารติดเชื้อ ติดเชื้อในลำไส้ของเขาอ่ะ เราก็ต้องไปหาหมอนะครับ โดยที่เราจะดูได้ตั้งแต่อึหนืบเหนียว แล้วก็มีกลิ่นนั่นแหละ เขาติดเชื้อแล้ว จริงๆนกทุกตัวน่ะมีเชื้อมาอยู่แล้วนะทุกคน แต่ทางนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเชื้ออะไรนะครับ เพราะว่าในการที่แบบรับมาเขาค่อนข้างที่จะมีนกหลากหลาย แต่ถามว่าบางตัวเขาก็แข็งแรงดีนั่นแหละ ไม่ได้ติดอะไรมากมาย แต่ถามว่าในการแทะหรือตัวเองในการแบบอยู่กรงเราไม่ทำความสะอาด อันนั้นก็คือติดเชื้อได้เลยนะ เห็นไหม การเลี้ยงลูกป้อนก็ถามว่าง่ายไหม มันก็ไม่ได้ถือว่าง่าย แล้วก็ไม่ได้ถือว่ายากมือใหม่ก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ ทั้งนี้แหละที่จะมาพูดคุยหรืออัปเดตให้น้องได้ฟังนะครับ ว่าการไปซื้อลูกป้อนนั้นเราก็ต้องดูอย่างละเอียดนะ จะง่อยปากเท้าอะไรก็ดูเลิฟเบิร์ดดีหน่อยเขามีหลากหลายสีนะครับ เป็นนกแก้วที่มีหลากหลายสีเลยนะใน นกแก้วขนาดเล็กนะ มีพวกลูติโนพลายพวกที่เป็น double yellow แล้วก็สีธรรมดา สีธรรมดาก็เยอะนะ ม่วงเขียวเหลืองขาวออกออกชมพูนิดๆก็ยังมีนะ จะงอยปากสีแดง หัวสีดำตัวสีขาวอ่ะ จะงอยปากเขาค่อนข้างที่จะเป็นสีแดง หัวสีดำอ่ะทุกคน น่ารักมากๆเลย ใครที่สนใจในส่วนของเลิฟเบิร์ดก็ไปดูได้ พรุ่งนี้ถ้าเจอกันก็ทักทายได้นะครับ พี่ก็จะมาอัปเดตเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวพี่จะให้อาหารเจ้าแฮปปี้ของพี่แล้วนะครับ แฮปปี้พี่กินอ่า กินประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิลิตร นะ แฮปปี้วันนี้เร็ว แฮปปี้เร็ว แฮปปี้วันนี้เร็ว เดี๋ยวพี่จะให้ทุกคนดูนะ แฮปปี้กำลังมา มาเร็ว แฮปปี้เร็ว แฮปปี้ขึ้นมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว แฮปปี้เร็ว นี่ เร็วเพื่อนจะดู มาเร็ว แฮปปี้เร็ว ดูทุกคนเวลาให้ขึ้นมือมาไม่ยอมขึ้นนะ มาเร็ว แฮปปี้เร็ว นี่ไงทุกคนมาแล้ว แฮปปี้พี่มาแล้ว เฮ้ย น่ารักไหม ทุกคนว่าแฮปปี้น่ารักไหม อืม แฮปปี้เขาเป็นนกที่ ไม่ค่อยร้องเสียงดังนะทุกคน อยู่กับพี่ได้สบายเลย แต่ขี้ร้อนหน่อยพี่ต้องเปิดพัดลมให้นะครับ เห็นไหม สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขนสวยเขาบินได้แล้วนะครับ แต่ว่าบินยังไม่บินยังไม่รู้ทิศรู้ทางเท่าไหร่นะครับ พี่ก็ต้อง ดูแลเขาในส่วนนี้ เพราะว่าถ้าเขาหลุดไปหรือบินหายไปนี่ก็คือสงสารเขานะครับ วัยนี้คือถ้าเขาไม่ได้กินอาหารหนึ่งวัน หรือไม่ได้กินน้ำนี่ก็คือเสียชีวิตได้เลยนะครับ อาจจะบินไปหาแมว บินไปหาหมาโดนเขากัดเอานะครับ ทุกคน น่ารักไหม ใครอยากจะเลี้ยงนกแก้วขนาดใหญ่เนี่ยทุกคน เดี๋ยวพรุ่ง ในส่วนของพรุ่งนี้พี่ก็ต้องไปซื้อของเล่นหรือในส่วนของพวกอาหารให้เขาหัดแทะนะครับ ดูทุกคนโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยในส่วนของนกแก้วเลิฟเบิร์ดนะใครที่จะไปดูพรุ่งนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับในส่วนของพ่อแม่พันธุ์ถ้าเลี้ยงเยอะๆเขาเป็นนกสังคมอยู่แล้วสามารถเลี้ยงได้แต่สองตัวขึ้นไปนะครับเนี่ยแล้วก็มาอัปเดตเจ้าแฮปปี้ด้วยเห็นไหมน่ารักมากเลย ก็คือพาเขาออกไปเล่นนอกบ้านก็ต้องใส่สายนะครับก็เขายังขนหางอะไรเขายังไม่เต็มเลยรอให้เขาเต็มรอบินได้เราจะพาเขาไปบินกันนะโอเคสำหรับวันนี้จะขอตัวลาแล้วนะครับแฮปปี้พี่ก็หิวข้าวแล้วนะใช่ไหมแฮปปี้ น่ารักมากเลยนะครับบ๊ายบายไปแล้วเด้อเฮ้ยแฮปปี้บ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบาย <laughs> มันเขี้ยว
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่